บักคู่กับให้ไม่ธรรมดาเอาเดี๋ยวมันถ่ายบักไหม
มันจักเดือนนี่มันจักเดือนนี่
นะครับประมาณ4 เดือนครับ
เนี่ย
แม้นแต่ว่าขันสมบูรณ์มันกะ นั่นจังน้อย
หนึ่ง สอง สาม ครับผม
ประมาณ20% 21% หยองสิมันเจ็บมันสิเด้ เอา อันนี้ครับ
ที่ตลาดโลก
ตลาดแบบนี้ตลาดมองซื้อมองยังติ
เออ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม สวัสดีครับนะครับน้องมือนีกะมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องมือนีกะมาส่งหนูนะครับน้องให้ลูกฟาร์มอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะกะยังมาพูดคุยกันนะครับเนาะว่าตอนนี้เขาอยู่อำเภอใดนะครับเนาะอยู่หมู่บ้านหยังกะไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันนะครับเนาะเจ้าของฟาร์มก็ยังเป็นผู้บ่าววัยรุ่นอยู่ยังเป็นผู้บ่าวนักเรียนอยู่นะครับเนาะกะมีแนวทางนะครับเนาะที่จะลงทุนนะครับในการเลี้ยงหนูนะครับกะยังไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันนะครับเนาะสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับครับผมอยู่กับน้องยังครับ
น้องพีทครับ
น้องพีทนั่นมาครับน้องพีทตอนนี้เขาอยู่บ้านยังครับ
ครับ บ้านหนองสองห้องครับ
บ้
ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
านหนองสองห้องตำบลเมืองแฝกนะครับเนาะอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ
อยู่บ้านต้องหมู่หา
ครับผมเฮาเนี่ยครับก่อนที่จะลงทุนนี่เฮาเบิ่งโดนบ่เฮา ตั้งท่าโดนบ่ครับตั้งท่าโดนบ่ก่อนจะลงทุนนี่
เบิ่งมาโดนอยู่ครับ
เดือน เป็นเดือนถูก
ศึกษามาโดนอยู่
ศึกษามาโดนกะหลายเดือนเติบอยู่เนาะตั้งแต่พูดคุยกันเนาะ
แม่นครับ ครับ
กะทดลองเลี้ยงมาแล้ว
ครับ
แน่เนาะครับเนาะแต่ว่าบัดที่นี่ก็คือ
ครับ
พอดีมีทุนนะครับเนาะมี ผู้ลงทุนให้เนาะเขาก็เลยได้นะครับเพิ่มจากบ่กี่โตนะครับเนาะบ่กี่คูนะครับเนาะเป็น20 กว่าบ่อนะครับเนาะก็ลงทุนสูงพอสมควรนะครับเนาะ นะครับการลงทุนนะครับเนาะกะมันก็แล้วแต่ทุนหน่อยทุนหลายเนาะอันนี้ก็พอมีทุนนะครับเนาะแต่ว่ากะใจร้อนจักหน่อยเนาะเพราะว่าวัยรุ่นนะครับเนาะคือใจร้อนแบบใดกะบ่กะยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะยังจัดการระบบบ่ทันได้ดีปานใดนะครับเนาะกะ อยากได้หนูก่อนนะครับเนาะกะอันนี้ก็คือบ่อนะครับตอนนี้มีจักบ่อครับผม
มี22บ่อ
22บ่อนะครับเนาะกะอันนี้ก็เฮ็ดอยู่หลังบ้านเนาะ อยู่หลังบ้านแต่ว่าก็คือพื้นที่นะครับเนาะมันก็จำกัดจังน้อยนะครับเนาะมันก็ทำให้วางบ่อดูนะครับสวยหูสวยตาบนไหนแต่ว่าคือจัดการง่ายอยู่นะครับเนาะก็คือวางเงาไปแล้วก็ควงซ้ายควงขวานะครับมันก็เป็นธรรมดาที่ว่า เมื่อพื้นที่มันจำกัดนะครับเนาะเขาก็ต้องวางบ่อให้มันเหมาะสมในการจัดการหรือมันที่มันจะจัดการง่ายเนาะพื้นเฮาเนี่ยพื้นก็คือเททีเดียวเลยนะครับ
เทเลยครับ
เทเลยนะครับเนาะพื้นปูนนะครับเนาะในการเลี้ยงหนูก็คือแต่ละคนก็คือกันบางคนก็ใส่ฝานะครับเนาะอันนี้ก็คือเทยาวเลยนะครับเนาะ คือจ้างเทยาวเลยนะครับแล้วก็เอาเนาะเอาบ่อมาวางบ่อเฮาก็คือขนาดแค่ประมาณ
50 8
50นะครับเนาะสูง
สูง 50กว้าง80ครับ
50
กว้าง80เอ้ย
สูง 40นะครับเนาะสูง40กว้าง80เนาะ
แมนครับ แมนหัว
การ50นี่จะเพียงเอือกเนาะครับเนาะอันนี้ บ่อบ่สูงปานใดนะครับคือถ้าบางคนเอาบ่อ50เนาะ มันอาจจะจัดการยากเนาะอันนี้ก็บ่อบ่สูงปานใดนะครับก็คือประมาณ40เซนนะครับสูงกับประมาณ80เซนเนาะ80เซนก็ยืนก็ดูแลจัดการง่ายเนาะแล้วก็ในบ่อนะครับเนาะกับบ่ทันเฮ็ดหยังหลายเนาะก็คือ อยากได้หนูเร็วนะครับเนาะทุนมันมีแล้วอยากได้หนูเร็วเดี๋ยวทุนมันหายก่อนนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวมาเบิ่งในบ่อเนาะในบ่อก็มี แนวไหน้ำเนาะแนวไหน้ำแต่ละคน บ่คือกันเนาะในไหน้ำแต่ละคนบ่คือกันอันนี้ก็คือเอาใส่หนูแล้วเนาะครับเนาะ ทางในบ่อก็สิประมาณนี้เนาะบ่ทันได้ห้องอีหยังเนาะกแนวไหน้ำก็คือเป็นกระป๋องมันบ่ครับ เป็นกระป๋องเนาะ
แมนครับ
อันนี้เอาหนูลงแล้วเนาะนี่นะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะก็คือเอาลดต้นทุนนะครับเนาะผมบอกว่าลดต้นทุนให้พ่อแม่พันธุ์นะครับบ่จำเป็นต้องให้หลายนะครับก็คือ มีกระป๋องน้ำนะครับมีกระป๋องหัวอาหารแค่นี้นะครับเนาะหนู3ตัวนะครับเนาะก็กินต่อมือนะครับอายุแล้วอาจจะให้เช้าแรงหรืออาจจะให้แต่ยามมื้อแลงก็เพียงพอแล้วนะครับในการเลี้ยงลูกนะครับในการ ให้เขาเจริญเติบโตนะครับเพราะว่าหนูมันแค่3ตัวเนาะถ้าเขาให้หลายกว่านี้นะครับมันก็เลนนะครับเนาะให้แล้วเขาก็ตั้งสังเกตกันนะครับอันนี้ก็เป็นกระป๋องนมตัดเครื่องมันบ่
แมนครับ
ตัดเครื่องนะครับเนาะ ต้นทุนนะครับมันก็ถือลงไปอีกนะครับเนาะแล้วก็ความแข็งแรงมันก็มีนะครับเนาะถ้าบ่เป็นพลาสติกหนูมันก็บ่แท้นะครับเนาะเป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นอลูมิเนียมแบบเนี้ยเป็น สังกะสีนะครับเนาะเป็นสังกะสีแบบนี้นะครับหนูก็แทะอยู่แต่ว่าแทะยากนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้เนาะก็ มีตอนนี้มีก็คือ22บ่อนะครับเนาะ22บ่อก็ มีหนูสุบ่อเนาะ
ครับ
มีหนูสุบ่อถ้า นะครับเนาะก็คือถ้าผู้ใดนะครับเนาะอยาก อยู่ใกล้ละแวกนี้อยากได้พ่อแม่พันธุ์นำนะครับเนาะหรือนะครับเนาะอยากมาเบิ่งแนวทางนะครับว่า วัยรุ่นนะครับเนาะวัยรุ่นเลี้ยงหนูตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ยังเรียนอยู่แต่ว่าโรงเรียนเปิดไปนี่
ก็
ช่วงนี้เปิดแล้วเนาะกะพอมีเวลาก็คือยามมื้อเช้าเฮากะไปเรียนนะครับเนาะเป็นนักเรียนม.ปลายอยู่เนาะยามมื้อเช้าก็ไปเรียนยามมื้อแลงก็มาจัดการนะครับเนาะในการเลี้ยงหนูนะครับแบบนี้ก็อาจจะเป็นรายได้เสริมเนาะในการเป็นค่าเราเรียนเฮาก็ได้แต่บางคนก็อาจจะเป็นรายได้หลักเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับ
เปิดแล้วครับ
การตลาดของแต่ละคนนะครับเนาะก็ พูดคุยนะครับเนาะเป็นแนวทางเนาะเพราะว่า มันก็คำเล็กน้อยพอผมมาผมไป โคราชเนาะครับเนาะก็ให้มาเบิ่งนะครับบ่อกะนี่แหละประมาณ22บ่อนะครับฝากะท่านในเรียบร้อยปานใดนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้นะครับนี่ก็คือให้มาเบิ่งมือแรกเด้อเดี๋ยวผมมาซื้อหนูเดี๋ยวผมผ่านไปผ่านมาฟังนี่เนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ว่าจาก22บ่อเนี่ยว่าวัยรุ่นเลี้ยงหนูนะครับเนาะ มันจะเป็นจังไดการพัฒนานะครับเนาะสิไหลไปจังไดสิขายได้บ่นะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นแล้วนะครับถ้าผู้ใดอยากได้หนูเนื้อเนาะอยากได้พ่อแม่พันธุ์นำนะครับเนาะจะสามารถติดต่อได้ช่องทางใดเนี่ยครับผม เบอร์โทรนะครับ
093ครับ
093
775
775ครับผม
8714
8714นะครับน้อง
ครับ ปีดครับ
คิดนะครับเนาะจังใดนะครับเนาะถ้าสนใจนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับหรือสนใจหนูเนื้อเนาะกะจังโทรมาพูดคุยนะครับแล้วก็สอบถามกันเบื้องว่าช่วงนี้ขายในราคาใดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเขาบอกไปเลยนะครับเนาะมันอาจจะมีปรับขึ้นมันอาจจะมีปรับลงนะครับเนาะมันอาจจะมีตามช่วงฤดูกาลอาจจะโลละ100กว่าบาท160 150 140 180นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะครับเนาะมันก็บ่สามารถแจ้งไว้ได้เนาะถ้าแจ้งไว้ไรบางทีอาจจะปรับขึ้นอีกบางทีอาจจะปรับลงต่ำกว่านี้เนาะแต่ว่าส่วนมากก็อยู่ประมาณน่าจะบ่ต่ำกว่า150 บาทนะครับเนาะก็ อยากได้นะครับเนาะก็จังโทรมาพูดคุยนะครับเนาะกับน้องฟีดเนาะ
ครับ
จังใดจังก็โทรมาพูดคุยเด้อนะครับส่วนผมนะครับ หนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกับน้องฟีดน่ะก็พาแนะนำนะครับเบื้องต้นนะครับเนาะพูดคุยกันนะครับเนาะถ้าอยากได้พ่อแม่พันธุ์จังไดก็โทรมาละกันโทรมาสอบถามเบื้องนะครับมาเบื้องว่า เลี้ยงนะครับมันเป็นจังไดมัน วัยรุ่นเลี้ยงหนูน่ะมันเลี้ยงได้บ่นะครับเนาะในลักษณะแบบมันเด้อนะครับเนาะจังใดนะครับมื้อนี้กับผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกับน้องฟีดนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ18,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพุ่นน่ะสิ 5,000 เออสิ50,000พุ่นน่ะ
ขึ้นไป ซื้อขึ้นกลับเดี๋ยว
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกใจอยู่ครับเอาไปว่าเหมือน
แต่ขึ้นก่อน
ครับกาเราจะอยู่ประมาณสัก2 กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500โต
อ่ะแล้วก็กงก็อยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันสิบ่โตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้ที่กะ
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
เจท่วงบ่
แมนทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจ้ง
โทรหาให้เราไอ้โทรบอกเลยทุกเราโทรหาไง
พ่อได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเพียมาเบิ่งเนี่ยขายหนูวัดแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
เออ จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาเลยมาเรานี่
นับเอา
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเก่า เอาอันนี้ทอนหมู300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ทอนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่ไปยังสั่น20,000หมื่นเพิ่นกันสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก 200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไกลยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดที่นี่ พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเผื่องวดละ20,000พุ่นนะไม่ว่าได้ซะเนาะคนลือคนซาได้ซะเนาะครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับเบิ่งครับพ่อสิบบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แสดงว่านี่1
แม่นครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทอน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเคบ่ต้องทอน
ครับเนาะ ก็ต้องทอนเนาะ
เออ
ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม